ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องสังกิจจะสามเณรผู้ทำให้โจรกลับใจ โยจะวัสสะสตังชีเว ทุสสีโล อสมาหิโต เอกาหังชีวิตังเสยโย ศีลวันตัสสะชายิโน คนทุศีลมีจิตไม่มั่นคง มีชีวิตอยู่หนึ่งร้อยปี คนมีศีลมีฌาน มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องสังกิจจะสามเณร สังกิจจะสามเณรเป็นบุตรของธิดาในตระกูลมั่งคั่ง ท่านอยู่ในครรภ์มารดาจนใกล้จะคลอด แต่ทว่ามารดาเสียชีวิตก่อนคลอด ระหว่างที่กำลังทำการเผาศพกันอยู่นั้น มีการใช้เหล็กแหลมจัดการให้ศพถูกเผาทั่วทั้งหมด ไม่มีใครรู้ว่าทารกในครรภ์ยังไม่ตาย เหล็กแหลมจึงทิ่มแทงเข้าหางตา รุ่งเช้า พวกเขามาพบเด็กทารกนอนอยู่บนเชิงตะกอน ครรภ์มารดาแตกออก เป็นที่อัศจรรย์ที่เด็กไม่ตาย จึงอุ้มเด็กไปให้หมอทำนายนิมิต หมอทำนายว่า หนึ่ง ถ้าเขาอยู่ครองเรือน พวกญาติที่เกี่ยวข้องกับทารกตลอด เจ็ดชั่วสกุลจะไม่ยากจน สอง ถ้าเขาออกบวช ก็จะมีสมณะติดตามถึงห้าร้อยรูป พวกญาติจึงตั้งชื่อให้เด็กว่า สักกิจจะ เพราะความที่แห่งที่สุดในตาเป็นธรรมชาติทำลายแล้ว บางฉบับแปลที่สุดในตาว่าคือหางตา จึงแปลว่าเพราะหางตาของเขาแตกด้วยตะขอเหล็ก พิจารณาว่าทารกคงไม่ถึงกับตาบอดข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง เพราะจะทำให้คุณสมบัติในการบวชบกพร่องไป ถ้าคำนึงว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของท่าน ดวงตาท่านก็ไม่น่าบอดตั้งแต่ในครรภ์ จึงได้ข้อสรุปว่าเหล็กแทงโดนหางตา ครั้นอายุเจ็ดขวบ สังกิจจะได้ยินเพื่อนๆพูดกันว่า สังกิจจะอยู่ในครรภ์แม่ แม่ตาย ศพถูกเผา ไฟไม่ไหม้สังกิจจะ เขาสลดใจว่าเราไม่ตายไปกับแม่ เราจะบวช แล้วขออนุญาตบวช พวกญาติให้บวชกับพระสารีบุตรเถระ ท่านปรงผมให้สามเณรพร้อมกับสอนตปะปัญจกะกรรมฐาน พร้อมกับการปรงผมเสร็จ สังกิจจะสามเณรก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ ต่อมามีภิกษุสามสิบรูป เรียนกรรมฐานจากพระศาสดาแล้วทูลลาไปอยู่ป่า ทรงทราบว่าไปอยู่ที่นั่นแล้วพวกภิกษุจะมีภัยที่เกิดจากคนมาอาศัยภิกษุเลี้ยงชีพ นำภัยมาให้ภิกษุ ถ้าพวกเธอมีสังกิจจะสามเณรไปด้วยก็จะปลอดภัย จึงให้ภิกษุเหล่านั้นไปลาพระสารีบุตร พระเถระรู้ว่าพระศาสดาสั่งให้พวกท่านมาลา ก็ใคร่ครวญดูก็เห็นพุทธประสงค์ จึงบอกให้พวกท่านนำสามเณรสังกิจจะไปคอยรับใช้ด้วย พวกท่านเดินทางไกลหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ถึงหมู่บ้านใหญ่แห่งหนึ่ง ประชาชนนิมนต์ให้อยู่จำพรรษา ภิกษุทั้งหลายก็ตกลงกันว่าจะมุ่งมั่นบำเพ็ญกรรมฐานที่เรียนมากับพระพุทธเจ้า จะพบกันสองเวลาคือตอนเที่ยวบิณฑบาตตอนเช้า และเวลาปรนนิบัติพระเถระในเวลาเย็น ถ้าใครเกิดความไม่ผาสุกก็ขอให้เคาะระฆัง ต่อมาพวกภิกษุพบคนเข็ญใจจึงแบ่งอาหารให้เขากิน เขาจึงขอมาอยู่คอยปรนนิบัติ หมู่ภิกษุแลกกับอาหารเลี้ยงชีพ เขาอาศัยภิกษุอยู่กินนานสองเดือนก็คิดถึงลูกสาว จึงเดินทางไปคนเดียวโดยไม่ได้บอกภิกษุ เขาถูกพวกโจรห้าร้อยคนจับตัวมัดไว้เพื่อนำเนื้อและเลือดทำพลีกรรมแก่เทวดา เขาพูดขอความเห็นใจว่าเขาเป็นคนกาลกิณีเที่ยวกินอาหารเหลือจากพวกภิกษุ จะฆ่าทำพลีกรรมเทพเจ้าคงไม่ชอบใจแน่ ขอให้ไปจับตัวพวกภิกษุมาฆ่าดีกว่า เพราะภิกษุเหล่านั้นเป็นคนจากตระกูลกษัตริย์ เทวดาจะยินดีชอบใจ โจรจึงไปเคาะระฆัง เมื่อพวกภิกษุสามสิบรูปเดินมาร่วมประชุมแล้ว ก็ล้อมไว้แล้วแจ้งว่า จะจับตัวภิกษุไปทำพลีกรรมเพียงหนึ่งรูปเท่านั้น ภิกษุเหล่านั้นต่างเสนอตัวให้จับตนเองไป เพื่อภิกษุที่เหลือจะได้ปฏิบัติกรรมฐานต่อไปได้ แต่สามเณรสังกิจจะได้เสนอตัวเอง เมื่อพวกภิกษุคัดค้าน สามเณรก็กล่าวว่า พระอุปัชฌาย์ของผมให้ผมมากับพวกท่าน ก็เพราะเห็นเหตุนี้ แล้วไหว้ลาภิกษุสามสิบรูปนั้น พวกโจรนำตัวสามเณรไปยังสถานที่ทำเทวตาพลี สามเณรนั่งเข้าฌานอยู่ หัวหน้าโจรใช้ดาบฟันที่คอสามเณรจนดาบงอแต่ไม่ระคายผิวเลย เมื่อฟันอีกครั้งดาบก็งออีก หัวหน้าโจรเห็นปาฏิหาริย์แล้วจึงทิ้งดาบ หมอบลงกราบเท้าแล้วถามว่า เหตุใดใบหน้าท่านผ่องใส ไม่มีความหวาดกลัวโจรเหมือนคนทั้งหลายเลย สามเณรออกจากฌานแล้ว แสดงธรรมว่า ทุกทางใจย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีความห่วงใย เป็นฤาษีผู้สิ้นสังโยชน์แล้ว ก้าวล่วงความกลัวทุกอย่าง เห็นธรรมตามความเป็นจริงแล้ว เห็นความตายเป็นสิ่งไม่น่ากลัว เห็นความตายเป็นดังการวางภาระลงฉันนั้น พวกโจรทั้งหมดขอบรรพชาบวชเป็นสามเณรกับสังกิจจะสามเณรแล้ว ท่านสังกิจจะจะนำสามเณรเหล่านั้นไปพบภิกษุสามสิบรูป พวกท่านดีใจที่สามเณรไม่เสียชีวิต และเลื่อมใสในคุณธรรมที่สามารถทำให้หมู่โจรบรรพชา สามเณรนำหมู่สามเณรไปหาพระสารีบุตร เล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านฟัง พระสารีบุตรและภิกษุสงฆ์คงอุปสมบท อดีตโจรเหล่านั้นเป็นภิกษุก่อนเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จากนั้นเข้าเฝ้าพระศาสดากราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า การดำรงอยู่ในศีลแล้วมีชีวิตอยู่แม้เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่าการไม่มีศีลเที่ยวทำโจรกรรมอยู่หนึ่งร้อยปี แล้วตรัสภาษิตนี้ โยจะวัสสะสตังชีเว ทุสสีโล อสมาหิโต เอกาหังชีวิตังเสยโย ศีลวันตัสสะชายิโน คนทุศีลมีจิตไม่มั่นคง มีชีวิตอยู่หนึ่งร้อยปี คนมีศีลมีฌาน มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า จบพระพุทธดำรัสภิกษุห้าร้อยรูป บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ อธิบายพุทธภาษิต ทุสสีโล ทุศีลคือไม่มีศีล นิสีโลผู้มีศีล ศีลวัตตัสสะ หมายถึง ผู้มีศีลมีฌาน อารัมมณูปนิชฌาน เพ่งอารมณ์ ฌานสมาบัติ และลักขณูปนิชฌาน เพ่งลักษณะสามเท่ากับวิปัสสนา มีชีวิตเพียงวันเดียวประเสริฐคือสูงสุด คติธรรมความรู้ศีล คือความประพฤติที่ดีงามทางกายวาจา หรือเป็นความสุจริตของกายวาจา สัมมากัมมันตะและสัมมาวาจา ซึ่งในพุทธพจน์นี้รวมถึงอาชีพสุจริตหรือสัมมาอาชีวะด้วย